เกมจนได้ น้ำหวานซาซ่าติดโควิด มีน้ำมูกไอ กวางผลยังลบ ซีซั่นนี้ไม่รอดอีกลายค่ะสำหรับนักร้องสาวน้ำหวานพิมราหรือน้ำหวานซาซ่า หลังเจ้าตัวแจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมผลตรวจยืนยันพบเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเจ้าตัวระบุว่า เกมเรียบร้อย หลังจากรอดมาหลายซีซั่น รอบนี้ไม่รอดจริงๆ ขออภัยกองละคร รายการ และงานต่างๆที่รับไว้ช่วงนี้ และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ จะรีบหายรีบกลับมาทำงานด้วยความแข็งแรงสดชื่น ช่วงนี้ก็ Netflix ยาวๆไป รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคน นอกจากนี้สาวน้ำหวานยังได้มีการพูดคุยกับแฟนๆ ผ่านทาง ไอ จี Story โดยได้เผยว่าเบื้องต้นเธอมีอาการไม่รุนแรง มีแค่ไอและมีน้ำมูก และได้ทำการกักตัวรักษาที่บ้านหรือ Home Isolation จากนั้นจะเดินทางไปเอ็กซเรย์ปอดเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษา ขณะที่กวาง เอ บี Normal เบื้องต้นได้ทำการตรวจ เอ ที เค ซ้ำหลายครั้ง ผลยังเป็นลบ